รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม
ถ้าสิ่งที่อีฟขอเป็นจริง ช่วยบอกหน่อยนะครับคุณตะเกียบ
เรื่องหัวใจอะใช้สมองคิดไม่ได้หรอกค่ะ
เธอเลือกให้มันเป็นแบบนี้เองอะอีฟ
ไทม์คือไม่
หรือเธอจะบอกว่าเธอไม่ได้เลือกอะแต่คุณตะเกียบของเธอเป็นคนเลือกอย่างนี้เหรอ
สนับสนุนโดย Clean and Clear Natural Bright Face Wash เผยผิวไบรท์อย่างเป็นธรรมชาติ
อ้าว มาพอดี ช่วยใส่ wallet ให้หน่อยดิ เมื่อกี้ขอโทษนะ ที่จะไปจูบพี่เอิร์ธของเธออะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันรู้พี่เอิร์ธไม่ได้คิดอะไรกับเธอแล้ว
อะไรที่ทำให้เธอมั่นใจอย่างนั้น เธอรู้จักกับพี่เอิร์ธยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะ ฉันรู้จักกับพี่เอิร์ธมาหลายปีก่อนเธอเลย
แล้วไงอ่ะ รู้จักก่อนก็ไม่แปลว่ารู้จักดีกว่าป่ะ เธอไม่ต้องพยายามมายั่วโมโหฉันหรอก เพราะฉันน่ะ เชื่อใจพี่เอิร์ธ
อย่ามั่นใจมากเกินไป ฉันเชื่อว่าถ้าฉันแค่บอกพี่เอิร์ธว่าฉันมีปัญหา พี่เอิร์ธก็พร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาหาฉัน ไม่เชื่อก็คอยดู รู้สึกอะไรบ้างไหมคะ
หัวใจผมนำทางผมให้เดินทางมาเจอคุณนี่เอง
คัด
Sorry นะ นอกบทไปนิดอะ
ไม่เป็นไรพี่โอเค
ของชินโอเคแล้วแหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเป็นซีนถัดไปเลยนะ
ครับ
อยู่เห็นนายชินบ้านเปล่า โคตรน่าหมั่นไส้เลยอะ
แล้ว นายจะโมโหแทนทำไมวะ ชอบแยมเหรอ
No no ไม่ได้ชอบ no no way
โอเคโอเค
no
พี่บอกแล้วไงว่าตอนถ่ายจริงอะไม่ต้องจูบจริงก็ได้
ก็มันไปตาม feeling อะค่ะ ทำไมคะพี่เอิร์ธไม่ชอบ หรือว่า ไม่พอใจ
มันไม่ใช่อย่างนั้น คือที่ซ้อมไปมันก็เอามาเล่าเรื่องได้แล้วไม่ต้องจูบจริงก็ได้ แยมไม่ต้องเปลืองตัวขนาดนั้น พี่เป็นห่วงนะ
เป็นห่วง หรือหึง พี่เอิร์ธยอมรับมาเหอะว่ายังรู้สึกอะไรกับแยมอยู่ อย่าห้ามความรู้สึกของตัวเองเลย
เอาเป็นว่าซีนถัดไปไม่ต้องนอกบทแล้วกันพี่เตือนแค่นี้แหละ ไปเปลี่ยนชุดเป็นซีนถัดไปได้ละ
ค่ะ
แบบ เจว่านะ แจมกับพี่เอิร์ธเนี่ยต้องมี something กันแน่ๆเลยอะ First love is hard to forget รู้ว่าปะ
แต่ฉันว่านายควรจะเลิกเมาเรื่องชาวบ้านแล้วก็กลับไปทำงานได้ละ
โอเค
Go
Go.
คุณเตะสูงแล้วคุณก็จิกเท้าลงมาอย่างนี้เตะสูงจิกลงมาแบบนี้ ลองดู จิกปลายเท้า
มันจะมีประโยชน์อะไร หากเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยที่เห็นคนที่เรารัก ไม่มีความสุข ฉันยินดี ที่จะลืมทั้งหมด เพราะฉันมั่นใจว่า สุดท้าย หัวใจของเราจะนำทางให้เราได้มารักกันอีกครั้ง
คัดโอเคครับผ่านครับ
โอเคครับทุกคนปิดกล้องได้ สุดยอดสุดยอด ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ้าว นี่นายซ้อมเสร็จแล้วเหรอ กว่าจะเสร็จ นี่ซ้อมกีฬาหรือเข้าค่ายทหารคะ ดู ฉันนั่งรอตั้งหลายชั่วโมงแล้วอะ รุ่งนี้กลับไปเล่นเกมรอที่ห้องดีกว่า เหนื่อยไหม อ่ะ กินน้ำผลไม้ก่อนจะได้หายเหนื่อย มองอะไร กินสิ
ไทม์ ไทม์ เป็นอะไรเปล่าวะ
ดาวเองเหรอ มารอตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ไม่นานหรอก ก็หลังเลิกงานอะ
เฮ้ยก็ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะ รอทำไมอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราโทรไปก็ได้
ไม่เป็นไร ดาวก็อยากมี feel มานั่งรอแฟนบ้างอะ
ครั้งหลังไม่ต้องมารอนะ เรากลัวดาวเสียเวลา
ไม่หรอก ดาวอยากรออะ
ไปกลับบ้านกัน กลับเลยปะ หรือ ดาวหิวเปล่าอยากจะไปหาอะไรกินก่อนไหมอะ
โอ๊ย ไม่เป็นไรหรอก ทำเหนื่อยแล้วอะกลับเลยก็ได้นะ
งั้นดาวอยากให้เราทำอะไรก็บอกแล้วกัน
ถ้างั้น เราไปหาอะไรง่ายๆกินกันไหม
ก็ได้นะ
แล้วเดี๋ยวถ้าวันที่ไทม์หยุดอะ ไปเที่ยวกันนะ
อืม
ถ้าฉันแค่บอกพี่เอิร์ธว่าฉันมีปัญหาพี่เอิร์ธก็พร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อมาหาฉัน
แจมกับพี่เอิร์ธเนี่ยต้องมี something กันแน่ๆเลยอะ First love is hard to forget.
กินซะ นั่งเป็นหมาหงอยเลย เวลาหิวเราได้มากินอะไรร้อนๆแบบนี้ดีเหมือนกันเนาะเขาบอกว่าเวลามีเรื่องไม่สบายใจหรือเครียดเนี่ยให้หาของอร่อยเข้าท้อง เพราะเวลาท้องเราอิ่มแล้วเนี่ย สมองก็จะผ่อนคลาย ช่วยเราหายเครียดได้ด้วยนะ กินดิ ไม่กินเหรอ ให้ กินเยอะๆจะได้อ้วนๆเราชอบเวลาเธออ้วนๆนะ น่ารักดี <laughs> อีฟ
อีฟ อีฟ อีฟ ทำไมมองพี่แบบนั้นน่ะเมื่อกี้พี่กินมูมามเหรอ
เปล่าค่ะ อีฟแค่สงสัยว่า พี่กินของพวกนี้ด้วยเหรอ
จะบอกอะไรให้นะตอนที่พี่อยู่ LA อ่ะ พี่กินอย่างนี้บ่อยจะตายเวลาที่พี่ขี้เกียจออกไปข้างนอกอ่ะ
อีฟนึกว่าพี่กินแต่พวกร้าน มิชลินสตาร์ซะอีก
แบบนั้นพี่ก็กินได้ แต่ว่าพี่กินแบบนี้บ่อยกว่า อีฟ เป็นอะไรหรือเปล่าวะเห็นเงียบๆตั้งแต่กลับมาแล้วอะ
เปล่าค่ะ แค่รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะ
ออกกองติดกันหลายวันมันก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยพี่ก็ต้องไปตัดหนังละ จริงๆพี่ก็อยากจะพักสักวันเหมือนกันนะ อีฟอยากไปเที่ยวไหนปะ รีแลกซ์บ้างก็ดีนะ
พี่เอิร์ธอยากไปไหนล่ะคะ
อีฟอยากไปเที่ยวไหนล่ะพี่ก็พาไปเที่ยวได้หมดแหละ
งั้นอีฟขอกลับไปคิดก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาบอก
ได้ครับ กินสิ เดี๋ยวมันเส้นมันอืดหมดนะ
สนับสนุนโดย Clean and Clear Natural Bright Face Wash เผยผิวไบรท์อย่างเป็นธรรมชาติ
ถ้าคนที่หนูเห็นคือไทม์จริงๆ ขอให้ได้เจอกันด้วยเถอะนะคะ
ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น